สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะตอนเดียวพร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ ได้เป็นตัวรถกระบะปีใหม่ออปชั่นครบๆพร้อมใช้งาน ที่สำคัญราคาวันนี้ไม่ถึง สามแสน บาทอีกด้วย พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพดีๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดเลยค่ะ และรถคันนี้จะสวยและพร้อมใช้ขนาดไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถกระบะพร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ ได้เป็นตัวรุ่นยอดฮิตอย่างตัว Toyota Hilux Revo Standard Cab รุ่น สองจุดสี่ เจ รถปี สองพันสิบเก้า เกียร์แมนนวลนั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน และที่สำคัญราคาวันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของคันนี้ตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆสักคันไม่ควรพลาดเลย และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าค่ะ กรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและสำหรับตัวด้านล่างกันชนนี้ก็ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักมาค่ะสำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถคันนี้สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการขูด การขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือการเกิดอุบัติเหตุด้านข้างสำหรับตัวล้อของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวล้อกระทะมาแล้วเรียบร้อยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซีรีส์ยางของเขาใช้เป็นตัว สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง สำหรับตัวซอกซับในฝั่งคนนั่งนี้ได้เป็นตัวซอกเดิมๆไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับอีกเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวรถเดิมๆทั้งคัน ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ และสำหรับตัวภายในของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวภายในที่คุมโทนไปด้วยตัวสีดำมาแล้วเรียบร้อย ภายในคอนโซลสภาพสวยสภาพดี คันนี้เขามีเป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้กันถึงคู่หน้า คอนโซลภายในสภาพดีไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีดของรอยเล็บสัตว์ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นที่ติดตั้งมาให้แล้วเดิมจากโรงงาน ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ และตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แมนนวลมาแล้วแบบ หก สปีดนั่นเอง ตัวเกียร์สภาพสวยสภาพดีสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆอีกด้วยค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพดีเจาะรูระบายอากาศ ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาดพี่ๆคนไหนที่ซื้อคันนี้ไปวิ่งงานบอกได้เลยว่าใช้งานกันได้ต่อยาวๆ สร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลยค่ะ และสำหรับตัวด้านหลังของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถนะคะ สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไฟท้ายเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแตกหรือว่าการร้าวมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามและมีเป็นตัวสัญลักษณ์พวก Hilux Revo อยู่ด้วย สำหรับตัวแม็กไลเนอร์ของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์เดิมๆไม่มีร่องรอยของการบรรทุกมาหนักค่ะแม็กไลเนอร์สภาพสวยสภาพดีเลยรถคันนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันซอกซับในสภาพดีไม่มีร่องรอยของการสาดสีมาสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบเรานะคะเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้อย่างชัดเจนรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือการถอดเปลี่ยนบานประตูระบบไฟฟ้าคันนี้เขาก็จัดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสองบานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเอง สำหรับตัวพวงมาลัยของเขานะคะได้ใช้เป็นตรงพวงมาลัย power แบบสามก้านพวงมาลัยสภาพสวยสภาพดีเลยและตรงกลางนี้ก็ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัย Airbag ซึ่งคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขามีมาให้กันถึงคู่หน้าตัวเบาะฝั่งคนขับสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไปใช้งานขอแนะนำเป็นตัวคันนี้เลยและเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับตัวคันนี้ค่ะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรเชื้อเพลิงดีเซลห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมาอย่างแน่นอนซีลซ่อนด้านข้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวรอยไม้กวาดสติกเกอร์มอกแผ่นเพจเดิมหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก และสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส ให้อีกด้วยค่ะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารถเดิมๆได้เป็นตัวออปชั่นครบๆฝากระโปรงด้านหน้าสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์ข้อควรระวังรอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่เดิมเด่นชัดแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะและสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังสนใจรถกระบะตอนเดียวไปวิ่งงานสร้างอาชีพอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลยได้เป็นตัว Hilux Revo รถปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ สุดประหยัดในงบราคาพิเศษเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียด้านหน้าและหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยแล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ